ดู เธอไม่เคาะประตู พูดให้คิดทำไมตกใจเลยสิดูดูเล่นเอารักมาขู่ทุกๆวัน
ฉันเท่าเพื่อน
ว้า ว้า
ส่วนฉันมีคนมากมาย มอบรักและคอยใส่ใจ มาพอดีเลยพี่หนิม เอาใจหอมล้อมไปด้วย ผู้คน แต่ลึกลงไปข้างใน พวกเขาต้องการอะไร ไม่มีใครจริงใจสักคน เมื่อเป็นทุกข์พวกเขาก็หลบหนี เมื่อฉันแพ้ พวกเขาก็ส่งต่อ อยากกลับมาหา เมื่อเจอคนที่พร้อมจะเข้าใจ ไม่ว่าแล้วร้ายสักเพียงไหน เมื่อรู้ ว่าฉันได้ผิดพลั้งไป ยังยอมพร้อมให้อภัย
ห้องฟิตเนส ปั๊มอยู่ไหนอะคะ
ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครรักฉันเท่าเพื่อนอย่างเธอ
มัน แบบบางทีมันก็สูงไปอะ
บางคำใช่ปะ
เออคือแบบแล้วพี่ทำเสียงผสมไม่เป็นอะคือหลบไปเลยอะ
เมื่อรู้
เนี่ยเออท่านอะ
เมื่อรู้ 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 เมื่อรู้
มันเหมือนแบบ
ไม่ต้องออกรอเรือใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นไปเลยเมื่อ
รู้ ไม่ต้องออกรอเรือใช่ไหม
เมื่อรู้ เมื่อรู้
ไม่ใช่ใช่ไหม
เมื่อรู้ว่าฉันได้ผิดพลั้งไป
นี่คือเสียงผสมใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนั้นไม่คือไม่ใช่หลบใช่ไหม
อันนี้หนูหลบอยู่พี่
อ๋อแต่ถ้าเสียงผสมร้องไง แต่ปกติคุณหลบไปเลย
ทั้งคู่อะทั้งหลบทั้ง
เมื่อรู้ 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 ว่าฉันได้ผิดพลั้งไป ยังยอมพร้อมให้
นี่ก็เออโคตรคอแห้งเลยอ่ะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
จะลืมด้วยเมื่อกี้ บอกปั๊มให้บอกให้เตือนไอ้ไปตาม
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มพี่กีบอกว่าถ้าเกิดว่าครูมาให้ไปเรียกพี่กีในห้องฟิตเนสด้วย
อ้าวอันนี้เลิกคลาสแล้วใส่ฟลอปครับใช่ป่ะคุณบอกว่า น้องนัทอันนี้เลิกแล้วเหรอ เลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนบ่อยแล้วเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อันนี้หนูเปลี่ยนชุดพละเอ้ยชุดกีฬาเหรอ
อ๋อคือคลาสบอยเสร็จแล้วเหรอ
ครูไปยังไม่ได้สวัสดี
จริงเหรอ
จริงเหรอ
คุณครูเลยคุณครูอยู่ไหนอะ
ไปแล้วเหรอ
ไม่รู้เลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องกันเลยอ่ะไม่รู้เรื่องกัน
อะไรวะ
ตายและ
เลยอ่ะ
มันจะนั่งแบ๊วกันเนี่ยพิงรองเท้าอยู่นี่จ้ะ
จ้าขอบคุณจ้า
เราต้องรีบเปลี่ยนชุดกันแล้วละ
กูแต่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าทำไม
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
ไม่มีใครบอกอะไรเลยอ่ะ
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
แบ๊วได้